เคยสงสัยกันไหมครับว่า อะไรคือสิ่งที่ขับเคลื่อนให้คนทำงานในภาครัฐ ทุ่มเทแรงกายแรงใจ มันคือเสียงเรียกร้องจากข้างในที่อยากจะทำเพื่อสังคม หรือว่ามันคือการได้ทำงานในองค์กรที่ใช่ ที่มีค่านิยมตรงกับเรากันแน่ วันนี้เราจะมาหาคำตอบของคำถามนี้กันค่ะ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่คำถามใหญ่ใจความสำคัญเลย อะไรกันแน่ที่จุดประกายให้คนคนหนึ่งอยากทำงานเพื่อส่วนรวม มันเป็นเรื่องของ อืม แรงผลักดันจากข้างในล้วนๆหรือเป็นเรื่องของสภาพแวดล้อมที่ลงตัว สองแนวคิดนี้แหละครับ ที่เราจะมาเจาะลึกกันในวันนี้ งั้นเรามาเริ่มกันที่ทฤษฎีแรกกันก่อนเลยครับ ทฤษฎีนี้เชื่อว่าทุกอย่างมันเริ่มต้นจากข้างในของเรานี่แหละ หรือที่เขาเรียกกันในทางวิชาการว่า แรงจูงใจในการรับใช้สาธารณะ ทฤษฎีนี้เขาบอกว่า บางคนเนี่ยนะครับเขาจะมีสิ่งที่เรียกว่า Public Service Motivation หรือ พี เอส เอ็ม อยู่ในตัว มันคือเหมือนกับเป็นจิตวิญญาณ เป็นความปรารถนาลึกๆ ที่อยากจะทำประโยชน์ให้สังคม ซึ่งไอ้พลังจากข้างในนี่แหละ ที่เชื่อกันว่ามันส่งผลโดยตรงเลยนะ ไปที่ความสุขในการทำงาน ถ้ามองในมุมนี้นะครับ ความสัมพันธ์มันก็จะค่อนข้างตรงไปตรงมาเลย ยิ่งมีแรงจูงใจที่ว่านี้สูงเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีแนวโน้มที่จะมีความสุข แล้วก็ทุ่มเทกับงานมากขึ้นเท่านั้น ไม่ว่าองค์กรจะเป็นยังไงก็ตาม ขอแค่ได้ทำงานเพื่อคนอื่นก็พอแล้ว แต่เดี๋ยวก่อน มันก็มีอีกแนวคิดหนึ่งที่มองต่างออกไปเลยครับ เขาบอกว่าแค่พลังใจอย่างเดียวอาจจะไม่พอ มันต้องมีเรื่องของคู่ที่สมบูรณ์แบบเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย หรือที่เรียกว่า ความสอดคล้องระหว่างบุคคลกับองค์กร หรือ พี โอ Fit นั่นเองครับ สำหรับทฤษฎี พี โอ Fit เนี่ย เขามองว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของใจอย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของความเข้ากันได้ด้วย คือตัวเรากับองค์กรที่เราทำงานอยู่เนี่ย มันคลิกกันไหม โดยเฉพาะเรื่องค่านิยมหลักๆ เนี่ย มันตรงกันหรือเปล่า และนี่คือจุดที่น่าสนใจมากเลยครับ ทฤษฎีนี้บอกว่าไอแรงจูงใจในการรับใช้สังคมหรือ พี เอส เอ็ม เนี่ย มันไม่ได้ส่งผลโดยตรงไปที่ความสุขในการทำงานนะครับ แต่มันจะต้องส่งผ่านตัวกลางที่เรียกว่า ความพอดีกับองค์กรซะก่อน คือต่อให้ใจรักบริการแค่ไหน แต่ถ้าต้องไปอยู่ในองค์กรที่ค่านิยมคนละขั้วเลยเนี่ย มันก็อาจจะไม่มีความสุขอยู่ดีใช่ไหมครับ อ่ะ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น เราลองมาเทียบกันจะๆเลยนะครับ ฝั่งหนึ่งคือ พี เอส เอ็ม ที่เชื่อในพลังจากข้างในว่ามันส่งผลแบบโดยตรงเลย ส่วนอีกฝั่งคือ พี เอ็น โอ Fit ที่เชื่อว่าความพอดีกับองค์กรต่างหากที่เป็นตัวกลางสำคัญ นี่แหละครับ คือศึกทางความคิดที่เรากำลังจะหาคำตอบกัน แล้วทีนี้เราจะรู้ได้ยังไงล่ะครับว่าทฤษฎีไหนถูก แน่นอนครับ เราก็ต้องไปดูว่ามีใคร เคยเอามันไปทดสอบจริง ๆ บ้างไหม ซึ่งก็มีครับ มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งที่น่าสนใจมาก เขาไปสำรวจข้าราชการที่เกาหลีใต้ แปดร้อย กว่าคนเลยนะครับ โดยเขาวัดทั้งพลังใจหรือ พี เอส เอ็ม และความเข้ากันได้หรือ พี โอ Fit ของแต่ละคน แล้วก็เอาไปวิเคราะห์เทียบกับความสุขและความผูกพันที่พวกเขามีต่องาน และนี่ก็คือแผนการทดสอบของเขาครับ จะเห็นว่าเขาตั้งสมมุติฐานไว้ สอง ทางเลย คือดูว่าไอ้พลังใจ พี เอส เอ็ม เนี่ย มันจะวิ่งตรงไปที่ความสุขกับความผูกพันเลยหรือเปล่า หรือว่ามันจะต้องวิ่งผ่านด่านของความเข้ากันได้ พี โอ Fit ก่อน เรียกได้ว่าเป็นการทดสอบแบบวัดกันไปเลยว่าใครกันแน่ที่ส่งผลกระทบมากกว่ากัน หลังจากเก็บข้อมูลแล้วก็วิเคราะห์กันเรียบร้อย ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเนี่ย ต้องบอกว่าน่าประหลาดใจมากเลยครับ มาดูกันดีกว่าว่าคำตัดสินออกมาเป็นยังไง คำถามแรกเลย ไอ้แรงจูงใจจากข้างในเนี่ย มันส่งผลโดยตรงเลยจริงไหม ข้อมูลจากการวิจัยชี้ชัดว่า จริงครับ คนที่มี พี เอส เอ็ม สูง มีแนวโน้มที่จะมีความสุขและผูกพันกับงานมากกว่าจริง ๆ แล้วคำถามที่ สอง แล้วไอ้คู่ที่สมบูรณ์แบบ หรือ พี โอ Fit ล่ะสำคัญด้วยหรือเปล่า และคำตอบก็คือ ใช่เหมือนกันครับ พี โอ Fit เป็นตัวกลางที่สำคัญมาก ๆ ในการส่งต่อพลังของ พี เอส เอ็ม ไปสู่ความพึงพอใจในการทำงาน เรื่องนี้มันชัดเจนมากจากข้อสรุปของงานวิจัยเลยครับ ที่เขาบอกว่า พี เอส เอ็ม ไม่เพียงแต่มีผลโดยตรง แต่ยังมีผลทางอ้อมด้วย ผ่านอิทธิพลที่มีต่อ พี โอ Fit นั่นหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่ามันไม่ใช่เรื่องของการเลือกว่าจะเป็นใจรักหรือองค์กรที่ใช่ แต่มันคือการทำงานร่วมกันของทั้งสองอย่างครับ และเพื่อให้เห็นภาพพลังของสองปัจจัยนี้ชัดๆ นะครับ ลองดูตัวเลขนี้ สี่สิบห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์นี่คือสัดส่วนความผูกพันต่อองค์กรที่อธิบายได้ด้วยการทำงานร่วมกันของพลังใจ พี เอส เอ็ม และความเข้ากันได้ พี โอ Fit พูดง่ายๆก็คือเกือบครึ่งหนึ่งของความผูกพันที่ข้าราชการมีต่อองค์กรเนี่ยมาจาก สอง ปัจจัยนี้รวมกัน ซึ่งถือว่าสูงมากเลยนะครับ เอาละครับ พอเรารู้ผลแบบนี้แล้วคำถามที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ แล้วไงต่อ เราจะเอาความรู้นี้ไปปรับใช้ให้เกิดประโยชน์ในโลกแห่งความเป็นจริงได้ยังไง ข้อสรุปนี้นำไปสู่แนวทางปฏิบัติที่ชัดเจนมากๆ สอง ขั้นตอนครับ หนึ่ง เลยก็คือ องค์กรภาครัฐต้องเริ่มจากการคัดเลือกคนที่มีใจรักบริการเข้ามาทำงานก่อน แต่แค่นั้นยังไม่พอครับ สอง. องค์กรเองก็ต้องสร้างวัฒนธรรมและสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริม แล้วก็สอดรับกับค่านิยมเหล่านั้นด้วย งานวิจัยเขาย้ำประเด็นนี้ไว้อย่างสวยงามเลยครับว่า ทั้ง พี เอส เอ็ม และ พี โอ Fit อาจเป็นคำอธิบายที่ส่งเสริมซึ่งกันและกัน คือมันไม่ใช่คู่แข่งกัน แต่เหมือนเป็นคู่หูที่ต้องทำงานร่วมกันเพื่อสร้างผลลัพธ์ที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้น บทสรุปของการวิเคราะห์ครั้งนี้ จึงไม่ใช่การตัดสินว่าใครชนะ แต่คือการค้นพบว่าทั้งสองทฤษฎีต่างก็เป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญของภาพเดียวกันครับ มันไม่ใช่เรื่องของพลังใจปะทะองค์กรที่ใช่ แต่เป็นเรื่องของพลังใจและองค์กรที่ใช่ และนี่คือคำถามสำคัญที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้เราได้คิดกันต่อครับว่า แล้วองค์กรต่างๆ จะทำอย่างไร เพื่อสนับสนุนให้ทั้งสองปัจจัยนี้เติบโตควบคู่กันไปได้ดีที่สุด